ไข่ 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 <laughs> โอ้ย
มากินไข่ต้มนำกัน นี่นวลอยู่ป่ะ ผมก่อน
หมดเลย เลย นัว ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ วันนี้มาแล้ว มีไข่ ไข่ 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 ไข่ยังเอา
ไข่ยังวะฮึ
เออ มาลองมา เอาชนแก้ว
อ่ะ ชนแก้ว
หนึ่ง สอง <laughs> พี่น้อง เทียบ เทียบ นี่ อันนี้ไข่ที่เขาบอกกับไข่ไก่เบอร์ 0 นะครับ นี่ไข่ไก่เบอร์ 0 ครับ นี่
โอ้โห
โอ้ แตกต่างกัน
ไข่ยัง แกะเบิ่งดูนี่ ไข่อีหยัง
มาลองเบิ่ง ลองเบิ่งพี่น้อง นี่เลย ว่าแม่นไข่เป็ดเวียดนามเด้อครับเด้อ แต่มันคือ
ไข่ยังเอา
ไข่ยังเอา
ไข่ยังเอา ไข่ยังเอา
อึ๊บ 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 โอ้
เออ มันแกะง่ายอยู่ตัวละ
แกะง่าย แกะง่าย ต้มมาเรียบร้อยแล้ว ต้ม อันนี้ไข่ที่เพิ่นบอกแล้วมันบ่สมบูรณ์ นี่ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกัน นี่ไข่ต้ม
มากินไข่ต้มนำกัน โอ้ย
หอม จิ้มแจ่วกินไว้พี่น้องแล้ว กับผักแพว
กิน
โอ้ เข้ากันนะ ใช่ปะ
ครับ
มาข้าว จานข้าวเดียวเบิดเลยพี่น้อง
บ้า
โอ้ ลูกใหญ่ใหญ่ เอามาเจียวเขาสิ ลูกเดียวเขาสิอิ่มสามคนพุ่นละ อร่อย
แซ่บเนาะ
เข้ากันผักแพว เข้ากันกับหอมเด้
งาม
แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
แจ่วขิงหอมๆ เหมือนพี่น้อง เข้ากันหอม
จิ้มราดเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ จ้ะ กินกัน โอ้
แซ่บเนาะ
อันบอกคาวคือไก่เป็ดไข่ไก่เด้อครับพี่น้อง แม่น บ่มีกินคาวด้วยเนาะ
ไข่ยังเอาแต่ยังว่าอยู่
ไข่ยังเอา
ไข่ยังเอาเจ้า ไข่ไก่สิแตกนะพี่น้อง
คือไข่ห่านครับพี่น้อง ไข่ห่านตูรุด อยู่พัทยาเพิ่นเฮ็ด เพิ่นบอกขาย อยู่ฟาร์มอยู่พัทยาครับพี่น้อง มีพัทยาที่เดียว คิดว่าในประเทศไทยมีหม่องเดียวมั้ง เพิ่นเอาพันธุ์มาจากสวิตพุ่น คันอยู่เมืองนอกอากาศมันดี มันใหญ่กว่านี้อีกครับ ตัวห่านก็ใหญ่อีก เป็น 20 กิโลพุ้นนะตัวหนึ่งนะ
สมบูรณ์แม่นบ่ สมบูรณ์
มันสมบูรณ์ อยู่พี้นี่แบบว่า โอ้ หมดไปแล้วหนึ่งลูก หนึ่งลูก เดี๋ยว น้องเอ้ย ลูกใหญ่ครับ อันนี้เพิ่นนี่เขียนวันที่เอาไว้นี่ครับ นี่ เพิ่นบอก มันบ่ อันนั้นมันบ่สมบูรณ์ เพิ่นก็เอาไฟส่องเอา บ่สมบูรณ์ มันก็เลยเอาออกมาต้ม คันบ่ออกมาก็เป็นไข่ห่างๆ อะนะ มันบ่เบาะ เอ้ย งามเพีย มันจะเป็นไข่ขาว คล้ายๆ ไข่ขาว สวยงามมากเพีย
งาม
นะ ว่าข้าวเนื้อมันหลายๆ เนื้อเยอะมาก อันนี้สุกเลยครับ บ่แม่นดิบ <laughs> ก็กินสุกอยู่พี่น้อง ครับ ไข่
โอ้ มันไข่บ่ต้มเลยเฮา
ฮะ
เป็น
เอามาทอด มาเจียว มาเฮ็ดหลายเมนูได้ครับพี่น้อง เฮ็ดได้ทุกอย่างเลย คือไข่อะพวกนี้นะ เนี่ยครับ นี่ไข่มันบ่สมบูรณ์ มันใส่มันบ่ผสมหั่นนะ ย่านแม่น มันมีน้ำเชื้อเนาะ มันก็เลยบ่เป็นโต คือไข่เป็ดอันเวียดนาม นี่ไข่ห่านตูรุต
ห่านตูรุต
ห่านตูรุต ตูรุต ตูรุตเนี่ย
ตูรุต โอ้ ห่านตูรุต
พันธุ์ใหญ่ๆ เป็นพัทยา
อีกหน่อยหนึ่งก่อนพี่น้อง
แซ่บเนี่ยเนาะ
โอ้ แซ่บ แซ่บ
เออ แซ่บ แต่ระวังมันสิแค้นนะพี่น้องเด้อ
แต่ละไข่ มันก็เป็น
ไข่เหลืองมันหลาย มันเป็นโตบ่
บ่
แม่นบ่ โอ้ ข้าวต้ม อันนี้สิเป็นโตแล้วนะ
เริ่มไหม
เอา บ่ เอาที่รถ เดี๋ยวมา เอารถที่เอื้อย อยู่ที่เฮ็ดครับพี่น้อง กลางๆ แล้ว
มันเป็นมันบ่
ดีเลยเนี่ย แหม ที่รถที่รอนี่ไอ้ข้างที่ โอ้ เป็นไข่ขาว ไข่ขาว โอ้ พี่น้อง อ่ะ โอ้ เป็นหูบเลยแผล เอาหูบ หูบ หูบ เป็นไข่ขาวนะ
โอ้ย
เอาน้ำจิ้มราด
หูบก่อน
หูบเลย เออ นัว เอา นัวเสยไข่ขาวนะ เออ นัว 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 นัว
ดีนัวดีว่ะ
เป็นนะ ข้างอุ้งมือเขา อุ้งมือแผล
แซ่บพี่น้อง
ออกแดงไหนบ่
ไข่แบบนี้มันแซ่บแม่เนาะ
ไข่นี้มันแซ่บ ไข่ขาวเป็นน้ำ
แซ่บพี่น้อง
นัวดิ นี่ ว้าว นี่เหลือง
โอ้โห
หอม บ่คาว
แม่น
หอมหอม
ไข่ยังเอาอยู่
เออ
ไข่หยังวะติ
ซื่อๆ เรื่องดีมันบ่คาว กินง่าย อุ้ย ใกล้เป็นตัวแล้ว
เอาช้อนตักเอา มันบ่ได้
ตักเลย
ตักแบบนี้เลย เนี่ย
นัว เขาบ่ได้ใส่เองเลยเนาะ บ่
อร่อย แซ่บ อร่อยแซ่บ
ทั้งแซ่บทั้งอร่อย
แซ่บ บ่ ทั้งอร่อย เอาน้ำจิ้มแจ่วขิงเข้ากันพี่น้อง
โอ้ย
เข้ากันขนาด
หอม นัว มาเอาไปกินนะพี่น้องเด้อ หลายๆ เพีย ไข่ห่านตูรุด
ไข่ตูรุด
มันออกเป็นยามเลยครับพี่น้อง อัน ปีหนึ่งออกเทื่อนึง บ่ได้ออกตลอดคือไข่เป็ดไข่ไก่เด้
ก็จะได้กินปีหนึ่ง
ปีหนึ่งก็ได้กินปีหนึ่งเด้อ มันบ่แม่นไข่อันนั่น มันจะมีเวลาผสมมันเลยเองเลยครับพี่น้อง มันบ่ได้สะใส่เด้ <laughs> บ่ได้สะใส่คือคนเด้
ไม่มั่วเด้อ
บ่ได้มั่วเด้ มาเอาเวลาไปเบิ่งลูกมันแหม
บ่ ดีเนาะ
ดี
มันยังไข่กับนกกระจอกเทศเฮานี่ยัง
บ่ ไข่หานกกระจอกเทศมากินกันนะ หาไข่นกกระจอกเทศมาสู่เอื้อยกิน
แม่นบ่เซล หามาสู่เอื้อยกินเด้อ
ไข่เอื้อยกินบ่
ไข่เกียมบ่ ไข่เกียม
ไข่เกียม สุดท้ายท้ายสุด
เอากินเลยบัดนี้ เพราะอะไรอย่างนี้มันแข็งแล้ว มันเป็นไข่ด้าน มันกินยาก
มัน ครับ อ่ะ แซ่บบ่ แซ่บพี่น้องเอ้ย เพีย ไข่ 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 <laughs> โอ้ย เนาะ
ไข่อะไร ไข่ไก่สิแตก
มันแตกต่างกันอีหลีครับ แตกต่างกันหลาย แต่อันนี้ไข่แดงมันสิหลายกว่าไข่ขาว หลายอีหลี ไข่แดงหลายๆ กินแล้วแซ่บ แค้นพร้อม
<laughs> ดื่มน้ำ
เอา มื้อนี้ก็พอส่ำนี้นะครับเนาะ มื้อนี้กับไข่ กินไข่ห่านตูรุดนะครับเด้อพี่น้อง มื้อนี้ผมกับพี่สาวก็ไปแล้วครับ มื้อหน้าจะหาเมนูแซ่บๆ มากินให้เบิ่งอีกครับ มื้อนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครัวชัวร์แน่ในเพจ Facebook และ YouTube นำด้วยครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะ อ่ะ มื้อนี้ผมกับพี่สาวก็ขอตัวไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ